สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมา ลองทหาร คืออะไรก็คือ ผมจะลองตัว พลหอกอ่ะ ขอดูแป๊บหนึ่ง มันมีพลหอกพลง้าว พลทวนมันไม่เรียกพลหอก พลทวนนะครับ พลทวนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้2อาชีพไง ก็คือ อาชีพอะไรมั่งล่ะ เปลี่ยนคลาสอ๋อต้องเปลี่ยนต้องเอาทหารออกมาก่อน ลืมเลยกดอะไรมั่งเนี่ย เปลี่ยนตัวนี้แล้วกันตัวนี้ไหม เอาข้างหน้าแล้วกันเปลี่ยนอันนี้เอาออกก่อนถอดออก นะ นี่แล้วเราก็จะ ต้องเอาออกมา2ตัวดิ ไม่ต้อง2ตัวก็ได้ ต้อง2ตัวดิ ต้องเปลี่ยน2อาชีพนะครับ คือ พลทหารผมอ่ะมัน เปลี่ยนคลาสมาสูงสุดก็แค่30นะครับ ก็คือมันไม่เก่งมากหรอก เนี่ยมันจะมีพลทวนยาว ซึ่ง ชื่อมันจริงๆอ่ะ มีแต่พลทวนนะเห็นป่ะพลทวนธรรมดามันเปลี่ยนพลทวนยาวเพิ่มเข้ามา คำว่ายาว แล้วพลง้าว ก็เป็นอีก อาชีพหนึ่ง ก็คือแยกไปแต่ถามว่าผมอยากจะดูว่า มันจะ มี ท่าหมู่หรือท่าเดี่ยวผมจะเอาท่าเดี่ยวนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นพลทวนยาว เปลี่ยนเลย ตอนนี้มีเลเวลอยู่เท่าไหร่ฮะประมาณ60มั้ง59 60นี่แหละ โอเคเปลี่ยนละ ส่วน ตัวนี้เป็นพลง้าว ไปเลย นี่ ออกก่อน ก่อนที่ผมจะมาเปลี่ยน ทุกตัวนะว่าจะเอาตัวไหนเนี่ยผมเลยต้อง เอามาลองก่อนเขาจะ ใช้พลังคุม พวก ขั้นหนึ่งเนี่ยมันมีแค่ ค่าคุมอ่ะ ใช้พลังคุม15แต่ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เข้ามา มันต้องเพิ่มมาอีก5นะครับ เห็นป่ะโอ้เปลี่ยนอีก2ตัวแล้วกัน มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ เอาออกก่อนก็ได้อ่ะ เวรกรรม เขาไม่ยอมให้เลือกนะเวลาเรากด หน้าจอให้สว่างอ่ะมันจะเลือกไม่ได้นะ ผมก็จะถอดตัวไหนดีเอาถอดนี่ดีกว่า ถอดนี้ออก โอเค เราเหลืออีก ตัวหนึ่งน่าจะลงได้โอเค โอเคเจ๋ง เราไปดูกันเลย ว่าถ้าตีเขาจะต่างกันยังไงนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ ลู่หยางนะ ตรงนี้นะเมืองที่เราเกิดเข้าขึ้นมา คือผมไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเป็นจกกงอ่ะจะอยู่ที่เฉินโต้ แล้วก็ งอกกจะเป็นจินเย่หรือเปล่าที่มี สนามประลอง เพราะเราก็ ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะ คือของผมอันนี้เป็นครั้งแรก แต่เรารู้พอว่าเฮ้ยมันมี น่าจะมีตัวทหารออกมาอย่างงู้นอย่างนี้คือ เดี๋ยวเราจะต้อง เลือกทหารให้อยู่คนเดียวนะครับ ถอดหมดใส่มาตัวเดียว โอเค เอาง่ายๆงานขี้เกียจจัดอะไรเยอะแยะ ตัวนี้ เป็น พลง้าวเนี่ย มันจะเป็นท่าเดี่ยวหรือท่าหมู่เดี๋ยวเราดูกัน ตีเลยตีเลย500นะ เป็นท่าเดี่ยวมั้ง ดูใกล้ๆโอเค นานนะกว่าจะใช้ทีหนึ่งเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ต่อไปจะดู พลทนยาวนะครับ มันดียังไง นานนะ แล้วมีเลือดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้เป็น เวล 47 นะครับ อ๋อ เวลนี่ 60 ขอโทษนะครับ อันนั้นค่ากำลังใจ แท็กตัวนี้เยอะกว่าเหรอ ตัวนี้ 60 แต่แท็ก126เอง ถ้าเขาก็ปล่อยแบบ นานปล่อยทีอ่ะ ลองดูตัวนี้มั่งเอาตัว ทหารขั้นหนึ่ง ตัวนี้รู้สึกว่าเห็นไม่ใช้บ่อยนะ เนี่ย ใช้บ่อยนะ แต่มัน แทงอ่ะแทงเป็น ธรรมดา180 187 189แล้วก็ใช้ท่าก็300กว่า200กว่า300กว่า ตัวนี้ อ่อน เอาเป็นว่าเราจะใช้พลงาพลหอกเป็น ท่าเดี่ยวหมดนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็โอเค เดี๋ยวเราตัดสินใจ อีกที มา หรือว่าเราจะเปลี่ยนแค่2ตัวก่อนเพราะว่ามัน ผมไม่อยากใช้ค่าคุมเยอะไง หรือว่าใช้ไปเลย ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา ไป เดี๋ยวเปลี่ยนแค่2ตัวก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ ค่อยเปลี่ยนอีกทีแล้วกัน ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะ แล้วมันขาดค่าคุมเท่าไหร่ อีกตัวลงไม่ได้ขาดค่าคุมอีก15ดิ ต้องลงอีก15ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนหมดเลยเนี่ย ตัวนี้ก็เพิ่มมาอีก5ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน ตัวนี้เพิ่มมาอีก5 5แล้วก็เพิ่มตัวนี้อีก5แล้วก็เพิ่มอีก5 แล้วก็เพิ่มอีก5อีก5อุ้ย100อุ้ยเกือบ100ประมาณสัก เพิ่มอีก30-40นะ เอาง่ายดีอ่ะ คืออยากใช้ก็ต้องเปลี่ยนเนาะ คือถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ย ปัญหาคือผมไม่อยากจะกดอะไรเท่าไหร่ไง หรือกดเป็นเวท หรือจะเอาเป็นอินอันที่สองเนี่ย หรือว่าจะเอาเป็นสปรินท์ผมยังไม่ได้อ่านเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน คือ หยุดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมขออ่านให้ชัวร์ก่อนว่า สปรินท์น่ะ มันจะทำให้เราตีแรงไหม หรือว่า อิน มันทำให้เราเพิ่ม MP เยอะขึ้นไหม หรือว่าอะไรอีกนะ ผมยังงงอยู่ไง โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน